ครับ ผมขอพูดถึงเเหตุการณ์ที่แฟลตดินแดงนะแล้วก็ได้ยินเสียงพี่ต้อมนะฮะได้ยินเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดติดคุกอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม นะ ผมขอเล่าเหตุการณ์ปีห้าเก้าครั้งที่ผมนั้นตกเป็นเหยื่อคลื่นเสียงนะ เหมือนเป็นการพูดคุยกันระหว่าง เหมือนเป็นการพูดคุยกันผ่านตัวผมนะฮะโดยใช้ตัวผมนั้นคล้ายเป็นเอ่อคล้ายผมนั้นเป็นตัวรับสัญญาณ นะครับคล้ายตัวผมนั้นเป็นเสาตัวรับ ที่ตรงกับตัวเครื่อง การที่จะปรับตัวเองเนี่ยให้ตรงกับโปรแกรมแต่ละโปรแกรมแต่ละย่านคลื่นความถี่เนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายโดยการใช้ตัวผมเนี่ย ปรับสัญญาณนะโดยการใช้ตัวผมปรับสัญญาณสมมุติว่ามีตั้งแต่ศูนย์เฮิรตซ์ถึงหนึ่งร้อยเฮิรตซ์เนี่ยเราสามารถปรับจูนเข้าได้ทั้งหนึ่งร้อยเครื่องนะฮะเอ่อเริ่มตั้งแต่ศูนย์เฮิรตซ์ ถึงหนึ่งร้อยเฮิรตซ์การปรับระดับสัญญาณเพื่อที่จะเชื่อมต่อตัวเครื่อง เมื่อเราเชื่อมต่อตัวเครื่องนั้นได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถรับรู้ข้อมูลได้ ว่าในเครื่องนั้นมีอะไรกลไกการทำงานในเครื่องนั้นมีอะไร มันสามารถที่จะดูดเข้ามาได้ครับ โดยการใช้ตัวผมเนี่ยดูดข้อมูลในเครื่องนั้นเข้ามา พอดูดเข้ามาเสร็จเนี่ยผมก็จะทำการพูด ทำการพูดกลไกสิ่งนั้นออกไป กลไกในตัวเครื่องเมื่อเชื่อมต่อตัวผมเนี่ย ตรงกับตัวเครื่องนั้นตั้งแต่ระดับศูนย์เฮิรตซ์ถึงหนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะฮะยกตัวอย่างแค่เฮิรตซ์เฉยๆไม่เกี่ยวกับกิโลเฮิรตซ์เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นการเชื่อมต่อได้เนี่ยผมจะได้ข้อมูลนั้นต่อให้มีการตั้งระบบความปลอดภัยไว้สักแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะต้านทานระบบนี้ได้นะไม่สามารถที่จะต้านทานระบบนี้ได้นะผมขอพูดถึงคนที่อยู่แฟลตดินแดงนะที่มีเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนาน คล้ายเป็นเสียงเหมือนการแปลงเสียงก็ได้หรืออาจจะเป็นการที่สั่งการร่วมกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคือแกเป็นอดีตครับเพราะตอนนี้แกได้ออกจากเรือนจำแล้วนะแกได้ออกจากเรือนจำแล้วนะฮะผมได้ยินเสียงแกผมก็เลยคาใจนะฮะเพราะว่าผมไปที่แฟลตดินแดงเนี่ยมีผู้ชายหน้าตาดีมากครับ อายุประมาณเอ่อสามสิบกว่าๆพอไปถึงเนี่ยเขาส่งมือถือหาผมหลังจากเขาส่งมือถือมาหาผมเนี่ยได้มีเสียงพูดข้างหูเป็นเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานครับณตอนนั้นแกยังอยู่ที่เรือนจำให้มีการซักถามว่าเอ๊ะถ้าเล่นยาเนี่ยถ้าผมเล่นยาเนี่ยเหมือนเป็นการสั่งคนนั้นว่าถ้าผมเล่นยาเสพติดเนี่ยไปเอามาจากไหนเคยเล่นนานหรือยังพอผมได้ยินเนี่ยผมปฏิเสธการตอบไปว่าผมไม่เคยเล่นแต่เป็นเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานเป็นคนสั่งเขา หลังจากนั้นคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินเนี่ย เอ่อเป็นการสั่งคนนั้นเหมือนการสร้างตัวควบคุมอวัยวะเพศหรือควบคุมน้ำอสุจิของบุคคลนั้น